สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมในช่อง TxZ กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาเหมือนเดิมนะครับ Road to OPBR Championship นะครับผม Day สอง นะครับ ก็ทีมแรกที่เจอครับอันนี้สบายๆครับ คือเขา Player หนึ่งกับ Player สองเนี่ยเขามากันแค่ สอง คนนะครับ แล้วก็ สาม สี่ เนี่ยเขาเอาบอทมาเติมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น งานง่ายสำหรับเราเนาะหวังว่านะครับ นี่มันกระตุกมากๆเลยเนี่ยนี่ผมผมอัดไปแล้วค่อยมา ค่อยมาพากเพิ่มเนาะซึ่ง ไม่รู้จะอัดดีไหมเพราะว่าอัดแล้วแม่งเล่นกระตุก <laughs> ไม่รู้อาจจะเพราะแบตโทรศัพท์มันใกล้จะต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วด้วยหรือเปล่าเนาะ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยว มาดูกันแล้วกันเนาะว่า จะเป็นยังไงนะครับตอนนี้อาจจะ คุยเล่นขำๆได้นะครับ ไม่มีอะไร ทำไมมันนานจังวะ <laughs> โอ้ตาไม่มีอะไรก็นาน ก็เหมือนเดิมนะครับ เล่นซาโบเนาะ ก็พยายามไปเอาธงกลางก่อนแต่ว่าตอนแรกผมนึกว่าเขาจะเอาซาโบมาเอาธงกลางนะ แต่ว่าเขาไม่เอาเนาะ ก็ ก็เลยไม่ต้องรีบร้อนอะไรโอ้ยกระตุกเหลือเกิน อ่ะดึงธงได้นะครับผม มีบอทวิ่งมาสองตัวนะครับ ต้องเอาก่อนเลยครับ อยากได้บอท กราฟยังไงตีไม่โดน มันมันมันแบบทีเผลอนะทีเผลอกะเอามุมแคบนะนี่ไง อุ้ยอ่าอันนี้ถ้าไม่ทันนี่ซวยเลยนะเนี่ย มาชนไปเลย มันซาโบมันใช้ skill ชนไอ้นี่แตกง่ายเนาะเผื่อใครไม่รู้กะจังหวะนะฮะอันนี้หลอกหรือไม่หลอกหรือหลอกใครไม่รู้เหมือนกันครับ ก็กึ่งกึ่งฟุกนะครับ <laughs> อ่าดึงธงได้นะครับ โอ้เขารู้ทันนะเขาไม่รีบฝืนเอาธงนะเขารีบกลับไปเอา อ่าผมก็มาดึงเนาะ ปื๊ด ทีนี้ละยังไงใครยังไงหลอกใครเอาไม่ทันวืดกันหมด แม่กดไม่ทันไม่เป็นไรเอาใหม่ หรืออ้าวไม่มีใครตีอ้าวบอทตีเป็นไงล่ะโอ้โห ไม่มีดีกว่านี้บอททำตัวเงี้ย บอทยังไงอ้าวไม่โดนอ้าวบอทอีกตัวช่วยตีโอ้บอทนี้มันมีประโยชน์จริงๆ <laughs> มันมีประโยชน์หรือเป็นโทษวะเนี่ยแม่งทำให้อีกทีมเสียหายชัดๆเลยอ่าเราก็ต้องรีบกลับไปกันนะครับเดี๋ยวจะไม่ ห้าศูนย์ เอาเออ ซาโบอันนี้เป็นเป็นผู้เล่นจริงนะมันก็จะพอ สู้กับเราได้นะครับก็จบกันไปนะครับกับ Day สอง เกมที่หนึ่งเนาะก่อนนะ ห้าศูนย์ เหมือนมันจะได้แต้มเยอะขึ้นนะครับเราก็ต้องพยายามดันแต้มให้สูงสุดเพราะคนแข่งมันเยอะนะผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมแพ้อีกแมตช์หนึ่งเนี่ยผมจะมีสิทธิ์ติด สักสักอันไหมเนาะ ก็เลยจะพยายามอันนี้แมตช์แมตช์ที่สี่นะครับผม อีกทีมเนี่ยมีกันสี่คนเลยนะแต่คนสุดท้ายมันออนไลน์แต่มันไม่เข้ามาครับก็เลยกลายเป็น สาม สามเนาะส่วนไอ้ วี เอ็ม คนล่างสุดของผมเนี่ยแม่งคงไม่มาแล้วแหละมึงจะเข้าทีมมาทำไมวะถ้ามึงจะแบบทำตัวอย่างเงี้ยแล้วแม่งดูแม่งเอาตัวเอากราฟกับคูซันไป คือถ้า คือถ้าบอทเล่นนะผมอยากให้เป็นแบบเอสเนกอะไรเงี้ยมันคือพอมันไปอ๋อแต่มันไปบุกอะเนาะ มันไม่เหมือน auto click นะถ้าตั้ง auto click ได้นะเอสเนกแม่ง แม่งโคตรเก่งอะคือแม่งเป็นเป็นตัวที่ auto click แล้วแม่งโอเคที่สุดละบินไปบินมาแล้วก็ใช้ skill กดๆไปเรื่อยๆนะ อ่ะผมก็มาเอาธงได้ก่อนซาโบเขานะครับเหมือนเขาจะไม่รีบเนาะ จริงๆเนี่ยลังเลเพราะว่าโผล่มาอาจจะโดนแบบเนี่ยโดนอาคาเล่นเนี่ยแต่ว่ามีเพื่อนมาช่วยนะครับเพราะว่ารู้กันเนาะ ตอนนี้ก็กระตุกเต็มไปหมดเลยนะครับอะไรก็ไม่รู้เนาะเพื่อนเราก็ลงมาเพื่อนมันก็ลงมาเนี่ยใช้ skill ไม่ทันนะครับแข็งเลยไม่งั้น ไม่งั้นที่จะ flow กว่านี้เยอะเลยครับผมว่าแค่แบบ จุดวินาทีอะนะถ้าเรารอดไปได้เมื่อกี้นะเราจะขึ้นไปเอาธงบนนะไม่เป็นไร เพื่อนก็เคลียร์ได้นะครับ เขา ไอ้สเนคเขาเป็นบอทเนาะตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไออาคาเราอ่ะจะโดนแก้ยากนิดนึงเนาะก็หลังเคสไปดี เข้าไปเปิดไม่โดนเว้ย หมาเนี่ยจริงตั้งใจจะมาแก้งูนะครับแต่ว่าอาจจะแก้ไม่ได้เพราะว่างูมันเป็นบอทอยู่นี่มันเปิดดีเหลือเกินเนี่ยมันเราแบบ เราก็อยากถ่วงเวลามันนะมันก็ดึงแข็งเหลือเกินหลบได้อ่ะหันจะหันไปตี แม่งก็แข็งเหลือเกินเนี่ยตีทันไหมไม่ ไม่ทันนะครับเสียธงแล้วงานเข้าแล้ว เตะเข้าไปหนึ่งทีครับได้โล่มาแต่ว่า น่าจะไม่รอดนะครับวาร์ปและบูเก็ตเข้าไปเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนซาโบมาเอาธงดีกว่าเนาะโดนแชงปาดจากไหนไม่รู้นะครับแม่งตะลุมบอลวุ่นวายไปหมด แชงนี่มันเปิดมาคู่กราฟเนาะ อ่าตายแล้วก็จะเป็นกราฟมานะ ผมก็อ่ามีเหมือนน่าจะป่านมั้งไปเอาธงได้ผมดูไม่ทันเหมือนกันทุกอย่างมันตะลุมบอลวุ่นวายไปหมดจริงเราควรแยกกันนะขึ้นไปกันธงแล้วให้ผมดึงธงนี้นะ นี่เพื่อนก็พยายามกันให้นะครับผมก็เลยเคาน์เตอร์วืดแต่ว่าแชงมาเอาธงได้นะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับคือจริงๆเรามีตัวแก้สเนกเยอะครับแต่ว่าที่สำคัญน่ะมันต้องมีตัวฆ่าได้เร็ว ซึ่งก็คือหมา นี่เรากำลังจะเสียธงกลางเลยเนี่ยผมพยายามล็อกเป้าไปที่คูซันนะครับแต่ว่าล็อกแล้วไม่ไม่ไม่หันไปตีนะครับระยะอาจจะไม่ถึง แต่ว่าโชคดีว่าเพื่อนได้ธงข้างบนนะครับตายเลยนะเนี่ยแม่งยังไม่เห็นมึงไล่ท่าเลยมึงยืนอยู่กูก็โดนน้ำแข็งแทงแล้ว โอ้ลำบากใจจริงๆกระตุกเนี่ย ดีว่าเพื่อนได้ธงบนไปนะครับ นี่ผมก็พยายามเร่งเครื่องนะจะไปช่วยเพื่อนกันเนาะเพราะว่าธงสำคัญคือธงหน้าบ้านเขานะครับเพราะว่าธงกลางเนี่ยแย่งยากผมว่า จริงสเนคมันออกมาอย่างเงี้ยไม่ต้องยุ่งกับแม่งก็ได้ นี่ยืนคิดอยู่ว่าเอาไงดีนะครับก็เลยว่าจะมาเล่นคุซันนะเพราะไคโดก็เอาธงเราไม่ได้นะครับก็จะมีแต่คุซันนะ พุซันมันสลับเป็นอะไรวะลืมแล้วไม่รู้แล้วไว้เตะแม่งก่อนนะ ซาโบนะครับ เหมือนเหมือน เราก็ไม่ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็ขึ้นลงมาเผื่อเอาไคโดได้เนาะแต่ว่าเอาไม่ได้ว่าแม่งเอายากชิบหายซาโบนู่นผมพยายามจะไปกันนะแต่ว่า เพื่อนดูจะกันอยู่แล้วนะครับผมก็เลยลังเลนะว่าจะช่วยใครดีวะ ก็เลยขึ้นไปช่วยข้างบนดีกว่านะครับเพราะว่าไคโดนี่แม่งก็ยังมาขวางอีก แต่ว่าไม่มีปัญหานะครับป่านนี้ตึงๆครับแมตช์นี้จัดการได้หมดก็จบกันไปสำหรับวันที่สองนะครับก็ยังขอกำลังใจกันเหมือนเดิมครับสู่เส้นทางการเป็นแชมป์ซึ่งไม่มีทางเป็นไปได้ของเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ